เฮ็ดกับข้าวเช้าค่ะ เช้านี้จะผัด ผัดอีหยังล่ะ ผัดไข่ใส่ดอกผักหอม ผัดไข่ใส่ดอกหอม อันนี้ดอกหอมหั่นแล้ว ตอนแรกว่าสินึ่งข้าวเหนียวค่ะ ลืมหม่าข้าว มื้อคืนนี้ว่าสินึ่งข้าวเหนียว แล้วก็ทอดซี่โครงหมูกับส้มตำ ลืมหม่าข้าว ก็เลยสิได้กินข้าวสวย ก็เลยคิดบ่ออก ก็เลยสิผัดไข่นี่ล่ะ ใส่ดอกผักหอม แล้วก็ทอดกุนเชียง แล้วก็น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิซื้อมาไว้แล้ว หิวแฮงพร้อมตอนนี้ หัวเปียกแล้วลูก ให้ลูกต้นกระบองเพชรให้ค่ะ น้ำต้นกระบองเพชร ก็ใส่พริกกับมะเขือเทศ แล้วก็จะใส่ไข่ ซอสหอยนางรม อยากใส่หยังก็ใส่ ใส่อะไรเราก็ใส่เลย น้ำตาล ซอสฝาเขียว แล้วก็ใส่ไข่ ใส่ไข่ลงไป แล้วก็รอไข่สุก แล้วก็เสร็จ แป๊บนึง